แกตกหลุมรักครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
อืม
บางคนตอบไม่ได้เลยตกหลุมครั้งล่าสุดแม่งอายุแบบประมาณสิบเจ็ด
อืมอืมอืม
เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบห้า ยี่สิบปีที่แล้ว
อืมอืม
แล้วทำไมเราถึงไม่ใช่ไหมทำไมเราถึงไม่แบบ ไม่สามารถที่จะตกหลุมรักได้ อย่างที่บอกว่า capitalist อะทุนนิยมมันกรอบเราไว้ให้เราถอยห่างจากความเป็นมนุษย์ไปเรื่อยๆ แล้วพอที่เราหลุดออกจากกรอบความเป็นมนุษย์อะที่เราจะต้องเดินตามครรลองของสังคมที่มันบังคับให้เราเป็น
อืมอืม
มีรถกี่คันมีเงินในบัญชีเท่าไหร่
อืม อืมอืม
ทำอะไรอยู่
อืม
มีเมียหรือยังมีผัวหรือยังอะไรพวกเนี้ย
อืม
มันบีบบังคับเราให้เราจะต้องเติบโตไปในกรอบของความสำเร็จ
เหมือนเป็นองค์ประกอบว่าเอ้ยกูแม่งไม่เหมาะคนนี้ว่ะ ด้วยป่ะ
รู้สึกไปเอง
อ่าอืม
ว่าแบบฉันไม่เหมาะกับคนนี้ ฉันแบบฉันไม่ใช่ คนที่เหมาะกับเขา
อืม
แล้วทำไมถึงไม่ใช่ทั้งตั้งแต่ก่อนที่แบบพี่เล่นบาสแม่งดูสูงส่งเหลือเกินกูก็ยังไปชอบเขาได้เลย
ไม่ได้คิดถึงองค์ประกอบพวกนี้ไงเออ
ใช่ พอโตขึ้นองค์ประกอบมากขึ้นความคาดหวังมากขึ้น
อืมอืม
สิ่งพวกนี้ครับ มันล้วนแล้วแต่กระทบกับ ความรู้สึกในมุมมองของความรักทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้ตกหลุมรัก คนอื่นๆหรืออะไรอื่นๆเหมือนเมื่อก่อน